พาสองสาวมาเบิ่งทางหนูครับพี่น้อง พี่เร็วพี่เร็ว อ่านอ่าน มีมีมี นี่คือทางหนูครับผม อาจจะเป็นหนูซิ่งตาสวดครับผม เดี๋ยวฮอดพุ่นแล้ว บรรยากาศยังทุ่งนาครับเหมือนเดิมครับผมเพ่เพ่ เรียนอยู่ทั้งคู่หุ่นล่ะครับ อ่ะ หลอกเบิ่งทางหนูครับผม อยู่ข้างป่าครับ อาจจะเป็นทุ่งนาเลาะโรงเรียนครับผม นี่ครับ เลาะเบิ่งทางหนูนะ นี่ครับ รอน้ำแน่รอน้ำแน่ มันขึ้นไปทางไหนวะ นี่ครับ แล้วก็เลาะเบิ่งทางหนูครับผม สองเสือครับ หมดพูดแล้วโรงเรียน น้องเพ่น้องเพ่ อ่านอ่านอ่าน เมเม ไปเร็ว รอเบิ่งข้างกุศาครับ ว่ามีบ่ หนาวครับหนาว ว่าจะมีพ่อยังครับน่ะ ข้างสระน้ำเลย มีบ่ ไปกินยังวะ บ่พอครับ บ่ห้อยอย่างเลย ทั้งเพ่ทั้งเพ่ เมเม หนาวเว้ย ของไอ้มันของแท้ไอ้มันของแท้ พอวะ สู้กับพากูมาบุปลาอย่างเดียวแล้วเนาะ ที่แปลนบ่ไปเลยอีอาน พี่มามองมองลูวิ่งมา มีการแข่งขันกันแล้วครับ อันนี้ บุกขางโรงเรียนอย่างเดียว มันเป็นตามีบ่ล่ะ ฮะ เป็นตามีบ่ ฮะ เป็นตามีเหาะ เนาะจ้า ถือกินอีหยังต่อกินอีหยังเนาะ ทรงคือบ่ ทรงคือบ่เนาะ เอ๊ะ เดินเล่น เดินเล่น พี่น้องเดินเล่น ไกลแท้วะ ฮอดพู้นล่ะ